ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
มาดูกันต่อไปที่ข้อ 44 นะครับ ข้อนี้ก็ถามว่าประโยคไหนถูกต้องนะครับ ซึ่งถ้าน้องลองดูเนี่ย ทุกๆประโยคเนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับ take หมดเลยนะครับ อันนี้ A กับ B อันนี้ก็ C กับ D นะครับ ก็ถ้าน้องดูเนี่ยน้องก็จะ ถ้าน้องลองดูทุกข้อนะครับ น้องก็จะเห็นว่าสิ่งที่พี่ต้องการสื่อเนี่ย ตอนนี้พี่ต้องการสื่อถึงการใช้ take ที่หมายความว่านะครับใช้เวลานะครับ ซึ่งรูปแบบประโยคของการใช้ take ในรูปแบบนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือเริ่มต้นที่คำว่า it แล้วก็คำว่า take นะครับบวกด้วยคำว่า take ครับแล้วบวกด้วยชื่อคน สมมุติว่าคนนี้ถ้าจะพูดว่าคนนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ ก็เอาชื่อคนนั้นมาใส่ตรงนี้ หรือถ้าหมายถึง ตัวเอง หรือหมายถึงโดยทั่วไปก็ไม่จำเป็นต้องมีชื่อคนก็ได้ เพราะฉะนั้นจะมีชื่อคนก็ได้ แล้วแต่นะครับ ชื่อคน ชื่อคน หรือคน pronoun หรือ pronoun อะไรก็ได้ ซึ่งมันมีหรือไม่มีก็ได้ พี่ขอวงเล็บไว้กันเนาะ แล้วค่อยตามด้วยเลยครับ ตามด้วย เวลานะครับ ตามด้วยเวลา ซึ่งถ้าสมมุติว่าสิ่งที่เราต้องการสื่อเนี่ยหมายถึง โอเค จะเป็นแบบนี้ จะเป็นเวลา แล้วก็บอกด้วย to แล้วก็บวกด้วยกริยานะครับ บวกด้วย verb ที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็บวกด้วยสัพเพเหหะอะไรก็ตามแล้วแต่ที่จะ บอกไปนะครับ หรือถ้าจะไม่เอาชื่อคนมาอยู่ตรงนี้ อาจจะเอาไว้ตรงอื่นก็ได้ ก็คือเริ่มต้นเป็น it นะครับ แล้วก็บอก take เหมือนเดิม โอเค take ก็ต้อง take เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่อด้วย เวลาเลยนะครับ แล้วก็บวกด้วย for นะครับ แล้วก็บอกด้วยไอเนี้ยครับบอกด้วยนี่ แล้วก็บอก to แล้วก็บอก verb ช่องหนึ่ง แล้วก็บอก verb infinitive นะครับ infinitive แล้วก็บอกด้วยสัพเพเหหะอย่างอื่นต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ซึ่ง take นี้นะครับก็ต้องผันไปตาม tense นะครับ ถ้าเป็น take ปกติ ถ้าเป็น present simple take นี้ก็ต้องเติม s นะครับ แต่ถ้าเป็น ในอดีตก็เป็น took เอ้ย ถ้าเป็น past simple ก็เป็น took นะครับ ไม่ใช่ทุกทุกโศกเศร้านะครับ เป็น took took นะครับ ถ้าเป็นอดีตก็ took ถ้าเป็น future simple ก็ will take นะครับ อะไรก็แล้วแต่ นะครับ โอเคใช้ได้หลักๆสองแบบนะครับ เรามาดูกันว่า อันไหนบ้างที่ถูกต้อง นะครับ ข้อ A มาก่อนเลยครับ How long does it by train take to cross Siberia? หลักการการเปลี่ยนเป็นคำถามนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือถ้าไอเนี่ยมันไม่มี verb ช่วย take ไม่ใช่ verb ช่วย ก็ต้องเอา do มาช่วยนะครับ ซึ่งที่เหลือก็เรียงตามปกติเอา auxiliary verb คือ do และ do does did หรือ will ไอ้พวกเนี้ยไปไว้ข้างหน้า แล้วก็ตามด้วย ประธานซึ่งคือ it นะครับ แล้วค่อยตามด้วย verb หลัก verb infinitive เอ้ย แล้วตามด้วย verb ที่เกี่ยวข้องนะครับ ถ้าเป็นพวก do does do does did ก็ต้องเป็น verb infinitive ถ้าเป็นตัวอื่นก็แล้วแต่ verb ตัวนั้นจะบัญชา แล้วแต่ auxiliary verb บัญชา นะครับ และที่เหลือก็เรียงตามปกติเลย นะครับดูอันนี้ How long does it by train take to cross Siberia? ข้อนี้ถูกไหมครับ ข้อนี้ผิดครับ ตรงที่เราเอา by train มาอยู่ตรงนี้ จริงๆ by train มันคือพวกสัพเพเหระอะไร ซึ่งมันควรจะไปอยู่ข้างหลังครับ ซึ่ง by train เนี่ย ถ้า เอ้ย ไม่ใช่ by train เนี่ย มันไม่ใช่ adverb ที่สามารถจะมาอยู่ตรงนี้ได้ ที่แบบ by train มาขยาย take อะไรเงี้ย มันไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นยังไงต้องอยู่ข้างหลัง การที่ by train อยู่นี้ผิดแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มี by train ตรงนี้เนี่ย ประโยคนี้จะถูกเลย แต่มันน่าเศร้าที่มี by train อยู่ตรงนี้ข้อนี้ประโยคข้อนี้ผิดนะครับ ประโยคข้อนี้ผิดนะครับ ต่อไปข้อ B bird ครับ It didn't take Merlin to reach Taiwan from Hong Kong long นะครับ โอเค มาดูกันว่ามีอะไรผิดนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธก็ต้องมี verb to do มาช่วย ซึ่งในที่นี้เป็นช่อง 2 ก็เป็น did ไป It didn't take ไม่มีอะไรผิด Merlin โอเค ถูก มีอย่างหนึ่งที่หายไปครับ มันคืออะไรครับ เวลาครับ เวลามันหายไปไหน เวลามีตรงนี้ long ซึ่งมันควรจะอยู่ตรงนี้ไหมครับ ไม่ควรครับ long ควรจะไปอยู่ตรงนี้ มันต้องเป็น It didn't take Merlin long to reach Taiwan from Hong Kong อันนี้มีการเรียงผิดพลาด เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดครับ เพราะว่าอย่าลืมว่า take ต้องต่อด้วยเวลา ถ้าไม่ต่อด้วยเวลาเลยก็ต้องมีพวกชื่อคนคนหรือ pronoun มาตั้ง มาระหว่างกลางนะครับ มาดูอีก 2 อันครับ How long will it take Naomi to finish her work? อ่ะ มาดูกัน her homework นะครับ เรียงกันก่อนเลย อันนี้เป็นแบบคำถาม โอเค ไอ้พวก WH มาก่อนอยู่แล้ว will อยู่ตรงนี้ โอเค ถูก how long อยู่รวมกันนะครับ เป็นประโยคคำถามไปเลยนะครับ will มาอยู่ข้างหน้า auxiliary verb อยู่ข้างหน้า โอเค ถูก มีประธาน แล้วก็ตามด้วย take แล้วตามด้วยชื่อคน ตามด้วย to ตามด้วย verb infinitive แล้วก็สัพเพเหระเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องนะครับ เรียงถูกต้องทุกอย่างเลย ข้อนี้นะครับ ส่วนข้อ D dog ครับ ผิดตรงไหน ตอนนี้เรารู้คำตอบที่ถูกต้องแหละ มาดูข้อที่ผิดกัน ข้อสุดท้ายแหละ It takes a few minutes the program to reboot itself นะครับ ข้อนี้เป็นยังไง It takes ถูกครับ ถูกเลย a few minutes อันนี้ก็เป็นเวลาครับ แสดงว่าเขาต้องการเอาชื่อคนไปไว้ข้างหลัง แต่มันดันไม่มี for คือตรงนี้ต้องการสื่อชัดเจนว่า มันต้องใช้เวลาสัก 2-3 นาทีสำหรับโปรแกรมที่จะ reboot ตัวเองนะครับ มันควรจะมี for เอาไว้ครับ ซึ่งจริงๆที่เหลือถูกมาเลยมีแค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงผิดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 44 นะครับ ตอบข้อ 4 นะครับ โอเคนะครับ